ภูเขาหัวหิน
เรามา อุทยานราชภัฏ นี่ไง
ดูนี่ไงไปไหว้นี่ไง
นี่ไง เดี๋ยวเราจะนั่งรถ ไปไหว้ โอ้ยแสบนี่วิ่งไปวิ่งมามันหลุด นี่ก็จะมี ไหว้ องค์ รถมานะ พ่อขุนรามคำแหง พระนเรศวรมหาราช พระนารายณ์มหาราช พระตากสินมหาราช พระสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก พระสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ พระมหากษัตริย์ของเรา อ้าว ขึ้นรถแล้ววิ่งไปก่อนเร็ว เดี๋ยวจะขึ้นรถ ไปไหว้ องค์ใหญ่ตรงนู้น
อย่างนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ จะเดินทางไปลานสักการะนะครับ เชิญครับรับปิดห้าโมงเย็นนะครับ
อ่า ไปเร็วขึ้นไปเร็ว
รถเราวิ่งถึงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะครับเป็นรอบสุดท้ายครับ
นี่
หลังจากนั้นไม่มีรถแล้วครับ
มานั่งรถแล้วนะ
เชิญนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดจะเดินทางไปลานสักการะนะครับ เชิญครับ เราปิดห้าโมงเย็นนะครับ
ปิดห้าโมงเย็นนะ
หลังห้าโมงหลังห้าโมงนะครับ ไม่มีรถแล้วนะครับ
เห็นไหม
รถเราวิ่งถึงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะครับ เชิญครับ หลังจากนั้นก็โปรโมชั่นเดินครับ
โปรโมชั่นเดิน <laughs> เดินไกลเหมือนกันนะ ไกลไหมก็ไม่ไกลนะ แต่ไม่เดิน <laughs> ไม่ไหวร้อน ตะเอ๋ ตะเอ๋
ไม่แน่ใจแต่ว่า
เออตันตันจ๋า ตันตันจ๋า โอ้ยไม่สนใจระวังหมวกตกนะพ่อ กุ๊กกุ๊ก ลุงเปิ้ลอาอ้อเราอยู่นู่น
ไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็ไปไหว้สิ แล้วมาถึงที่นี้แล้วไม่ไหว้ได้ไง
เชิญนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดจะเดินทางไปลานสักการะนะครับ เชิญครับ
อืมเต็มเลยคน
เราปิด สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หรือว่าห้าโมงเย็นนะครับ แต่นักท่องเที่ยวสามารถอยู่ต่อได้ครับ แต่รถไม่มีวิ่งรับส่งแล้วนะครับ รถเราวิ่งถึงเวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนะครับ
คนกำลังขึ้นคนกำลังขึ้น
เป็นรอบสุดท้ายนะครับ
จ้าดู